อ้าวช่างโดมวันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าพี่
อันนี้ของช่างโดมมีน้ำมันเครื่องตัวไหนแนะนำครับเนี่ย
อ๋อนี่เลยนี่เลยครับพี่ที่ผมใช้อยู่นะก็จะเป็นน้ำมันเครื่อง BOSCH นะพี่ก็จะมีอยู่หมด5เบอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสังเคราะห์แท้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์
แล้ว ตัวสังเคราะห์แท้นี่ใช้ได้กี่กิโลครับเนี่ยถึงจะถ่ายครั้งหนึ่ง
อ๋อตัวนี้นะครับก็จะใช้ได้อยู่ 10,000 ถึง 15,000 โลแล้วก็ตัวนี้กึ่งสังเคราะห์นะครับก็จะใช้อยู่ประมาณ 7,000 โลถึง 10,000 โลนะครับแล้วแต่
ครับ
อายุการใช้งานนะครับ
ตัวนี้มีเกรดทั้งของดีเซลและเบนซินใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมชุดนี้จะเป็นเบนซินทั้งหมดนะครับแล้วก็ชุดนี้จะเป็นดีเซลนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าจะใช้กับรถรุ่นไหนบ้างนะครับผม น้ำมันตัวนี้พี่เป็นตัวสังเคราะห์แท้นะตัวนี้นะจะเป็น SN W20 ครับจะเป็นสำหรับเหมาะสำหรับเลยเนี่ยกับรถพวก Eco Car เลยนะครับไอ้พวกนี้ความหนืดมันจะต่ำนะครับแล้วจะทำให้ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับตัวนี้นะครับถ้าขึ้นต้นด้วย SN เนี่ยหมายถึงใช้สำหรับรถปูนเบนซิน แก๊สโซฮอล์หรือ E85 นะนี่น้ำมันตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้ได้ดีเยี่ยมเลย
เหมาะสำหรับรถอีโก้คาร์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมาะสำหรับรถอีโคคาร์เลยนะครับหรือรถที่แบบใหม่ๆเอี่ยมๆประมาณนี้นะครับ
ครับช่างหนุ่มแล้วอย่างสเปคน้ำมันเครื่องเบอร์อื่นนะครับใช้กับรถ เครื่องยนต์รุ่นไหนบ้างครับ
อ๋อโอเคได้ครับเดี๋ยวงี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะแนะนำเบอร์ต่อไปกับรถคันต่อไปแล้วกันเนาะ
ช่างหนุ่มถ่ายน้ำมันเครื่องคันนี้หน่อยครับ
ครับ โอเคโอเคได้ครับผม รถคันนี้พี่ใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้นะ 5W40 เนี่ยนะพี่ก็คือตัวเนี้ย ตัว SN เนี่ยคือเป็นรถเบนซินนะ 5W40 เนี่ยตัว 5 เนี่ยก็คือเป็นความหนืดตอนเครื่องเย็นนะพี่นะ แล้วก็ตัว 40 เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นการทำงานของน้ำมันตอนความหนืดตอนร้อนนะครับรถคันนี้ค่อนข้างจะใช้ในเรื่องของการวิ่งทางไกลหรือน่าจะใช้กำลังเยอะนะประมาณนี้นะวิ่งไกลๆบ่อยๆอะไรพี่ก็เลยต้องใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ประมาณนี้ถ้าเป็นสังเคราะห์แท้นะครับถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์ก็ต้องเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ช่างโดมแล้วคันนี้ที่ถ่ายอยู่ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์อะไรครับเนี่ย
ครับ อ๋อตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะพี่เบอร์ 5W30 นะครับตัวนี้ความหนืดมันค่อนข้างจะต่ำหน่อยนะครับเพราะรถมันซีซีมันน้อยนะพี่ก็เลยใช้ตัวสังเคราะห์แท้จะเป็นเบอร์ประมาณนี้นะครับ
เครื่องรุ่นนี้ใช้ประมาณนี้ก็พอแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม เพราะว่ารถมันเกินประมาณ5 ปีขึ้นไปเลยประมาณนี้ก็น่าจะใช้ประมาณ ตัวสังเคราะห์แท้ประมาณเบอร์นี้ครับ ก็รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันที่เราเติมไปก็เป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์นะครับ ระยะในการใช้งานก็อยู่ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 โลนะครับ ก็จะเป็นสูตร SN 10W40 ตัวนี้นะครับ ก็ช่วยชะล้างตะกอนในตัวของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์ที่ ของ BOSCH ที่มีอยู่ตัวเดียวที่เป็นกึ่งสังเคราะห์ของเบนซินนะครับพี่ นั่นนะครับ
ใช้ได้กับ
ใช้ได้กับรถตระกูลเบนซินนะครับ
รถ
ทั้งเป็นเกรดธรรมดาและพรีเมียมเลยนะครับ
Honda BT Pro อย่างนี้ใช้น้ำมันเครื่องมันเบอร์นี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับพี่นะครับที่มี ใช้อยู่ตัวเดียวของ BOSCH นะครับผมก็จะเป็นCI นะครับ 4 W30 นะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์นะครับผม นะ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.2 นะ ใช้น้ำมันที่เราเติมเนี่ยประมาณ 8.6 ลิตรนะครับผมก็ต้องใช้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ นะฮะนี่
ครับช่างนมถ้าเกิดทางผมสนใจหรือลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อน้ำมันเครื่อง
ครับผม ครับ
BOSCH ได้ที่ไหนครับ
อ๋อครับก็สามารถสั่งซื้อได้ใน เพจ Facebook ของ PEautotrade นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เป็น Line แอดนะครับของแอดไลน์ PEautotrade นะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ติดต่อได้ตามเบอร์ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีทริคอะไรดีๆ ใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับผม
ครับ